สวัสดีชาวธนูนะคะ แล้วก็ลัคนาธนูด้วยนะคะ ก็ชมได้ทั้งธนูเอง แล้วก็จะเป็นดวงดาวไปสถิตอยู่ที่ลัคนานะคะ เอ่อ จะเป็นยังไงบ้างกับท่านที่เพิ่งจะเลิกกันได้ยังไม่นานนะคะ ยังรักยังรอยังคิดถึงเขาเสมอ ยังอยากที่จะให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือท่านที่ เอ่อ มามาหายหายนะคะ ไม่เคยชัดเจนสักทีเนี่ย จะเปิดไพ่ส่องให้ด้วยนะคะ ว่าเขาต้องการอะไรกับคุณบ้างนะคะ เขารักคุณหรือเปล่า หรือว่าเราบกพร่องตรงไหน เราไม่ดีตรงไหนนะคะ เราจะไปกันต่อได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่องดูกันนะ สำหรับ เอ่อ การเปิดพลังงานไพ่นะคะ จะเป็นพลังงานโดยรวมนะ ซึ่งจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ต้องชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของเรานะคะ ก็บางครั้งไพ่สามารถที่จะสลับกันก็มีด้วย ก็ต้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อ่ะ สำหรับ ไพ่หลักธนูนะคะ ก็คือ <laughs> เดอะไพ่ The Hangman นะคะ ลืมได้ไหม ยังลืมไม่ได้นะคะ ยังคิดถึงเขาเสมอ ถามว่าไปต่อได้ไหม ก็ไปต่อไม่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เออ คุณก็เลยมีความเบื่อตัวเองไง จะลืมก็ลืมไม่ได้ จะไปต่อก็ไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ตกลงยังไงนะคะ กับตัวเองเนี่ย สับสนนะคะ ไปไม่ถูกเหมือนกัน ใจหนึ่งก็รักเขาไง ยังรอเขา ยังอยากที่จะให้เขามาง้อ หรือไม่ก็ยังอยากที่จะพูดคุยกับเขา ยังอยากที่จะให้เขาโทรมาคุยกับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็มาง้อเราเลยก็มีด้วย จะมีความเป็นไปได้ไหมล่ะ ชาวธนู อันนี้คือสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ใจไปไม่เต็มร้อย ไปแต่ตัว แต่ใจไม่ไปด้วยเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกเบื่อตัวเองมากนะคะ เออ เมื่อไหร่เราจะทำใจได้สักทีอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่ามันก็เป็นมานานแล้วด้วยกับพลังงานแบบนี้นะคะ ตัดไม่ขาดมี The Devil มันเป็นความผูกพัน ความรู้สึกที่พิเศษนะคะ แล้วก็เป็นความลุ่มหลงด้วย เป็นอาการหลงนะ ไม่ใช่รักนะคะ หรือไม่ก็รักมากจนถึงขั้นหลงเลยทีเดียว ไม่อยากที่จะ ให้เขาออกไปจากชีวิตเราเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เยอะอยู่นะ ชาวธนูคุณเป็น เป็นเยอะอะ เหมือนกับว่ากินข้าวไม่อร่อยเลยช่วงนี้นะคะ คิดถึงเขา รอเขาเสมอนี่ไง แล้วก็แอบห่วงด้วยนะ เวลาที่ อ่า เราไปเจอเขาใน ในอะไรล่ะ ใน ไอ จี นะ ในช่องทางการติดต่อ ในเขาเรียกว่าไทม์ไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่เราเห็นโพสต์ แล้วก็จะชอบไปส่องเขาไงว่า เฮ้ย เขาไปกับผู้หญิงหรือเปล่า ไปกับใครหรือเปล่า มีแฟนใหม่ไปหรือยัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เยอะแยะเลยเนาะ ชาวธนูเนี่ย รักเขานะคะ ไม่รู้สิว่าเป็นยังไง จะเปิดไพ่ให้ว่า เอ่อ เรายังจะมีโอกาสได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ รักเขาจริงๆเลยอะ ไม่อยากจะไปเลยอะ ยังอยากที่จะให้เราเคลียร์กัน ปรับความเข้าใจกัน ยังอยากที่จะรีเทิร์นอยู่ คุณพร้อมให้อภัยเขามากเลยอะ ชาวธนู มีแต่เราไหมที่พยายามที่จะให้อภัยเขาให้โอกาสเขาตลอดเลย แต่ดูเขาเหมือนกับว่าเป็นแนวทางตรงกันข้ามกับเรานะคะ เออ มา มาเปิดส่องความคิดความรู้สึกของเขาซิว่าเป็นยังไงบ้าง เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขารักคุณหรือเปล่า ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ อืม เขา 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 เอ่อ มีคนอื่นแล้วนะคะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นรักซ้อนน่ะ ชาวธนู คุณไปรักคนมีเจ้าของหรือเปล่า หรือไม่ก็เขาก็มีแฟนไปแล้วด้วย แต่คุณนั้น แต่คุณนั้นยังตัดใจไม่ได้ ยังรอเขา พร้อมที่จะเป็นอีกบุคคลหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย ธนู นะคะ บางท่านก็รู้อยู่แก่ใจด้วยนะว่าเขามีอีกคนหนึ่งอยู่อะ ก็ยังอยากที่จะกลับไปสู่จุดนั้นอยู่นั่นเองนะคะ ทำใจไม่ได้เลย แล้วก็ยังมีการติดต่อกันอยู่เรื่อยๆอยู่นะ แต่ความสัมพันธ์นั้นจะไม่เหมือนเดิมนะคะ มันจะเรื่อยๆไง คุยบ้างไม่คุยบ้างมาๆหายๆ มันไม่ใช่ว่า เอ่อ เขาไม่ยอมไปนะ เราต่างหากที่ไม่ยอมตัดใจจากเขา หรือไม่ตัดใจไม่ได้ ทำใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นการพยายามที่จะ ที่จะติดต่อเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แม่หมอก็อาจจะทนฟังแม่หมอนิดนึงนะคะ เพราะแม่หมอพูดไม่ชัด เออ ข้อเสียของการดัดฟันนะคะ ข้อดีก็คือฟันสวยอะไรอย่างเงี้ย แต่ข้อเสียนี่คือพูดไม่ชัดหนักมากจริงๆ อ่ะ เขายังไงกับคุณต่อ อืม เดี๋ยวจะแนะนำให้นะคะ ธนูต้องทำใจจริงๆแล้วล่ะ เป็นได้แค่คนคุยเท่านั้น ถ้าเรายังอยากที่จะดึงดันต่อไปนะคะ ดึงดันที่จะอยู่ ดึงดันที่อยากที่จะมีเขา ก็ได้แค่นี้เอง คือที่ผ่านมาเป็นยังไงนะคะ เดือนที่แล้วหรือสองเดือนที่แล้วเป็นยังไง ถ้าคุณไม่ก้าวเดินออกไปนะคะ คุณก็จะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเช่นเดิมนะคะ ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรที่จะพัฒนากันได้เลยนะคะ หรือจะชัดเจนมากกว่านี้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เป็นเหมือนเดิมนะ ชาวธนู อืม กลับไปก็มีแต่ความเศร้า ความเขาเรียกว่าจิตตกอะค่ะ นอนไม่หลับ อืม เนาะ โอ้ น่าสงสารนะคะ แม่หมอก็ได้แต่ถอนหายใจตามชาวธนูนะคะ หวังเหลือเกินว่าจะให้เขามาง้อเรานะคะ หวังมากเลยอะ แต่เขาไม่ได้คิดเหมือนเรา เขาคนละอย่างกับเราเลยนะคะ ชาวธนูเขาก็มีอีกคนนึงอยู่แล้ว ด้วย เศร้า แม่หมอเศร้าตาม ท่านที่มามาหายหายแล้วเป็นยังไงบ้าง เขาคิดยังไงกับชาวธนูนะคะ มา มาส่องเป็นแนวทางหน่อย จะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจกับคนนี้นะคะ อันนี้ก็เรื่อยๆอีกแล้ว อืม แล้วยังไงอ่ะ ความสัมพันธ์นี้คุยกันได้เรื่อยๆนะคะ มีความสุขหรือไม่สบ หรือไม่ก็จะเป็นการ เอ่อ ที่เราสบายใจที่ได้คุยกันเท่านั้นเองนะคะ มาๆหายๆเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลย แต่มันก็เป็นความสุขของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สุขบ้างทุกข์บ้าง เวลาที่เราได้คุยกัน เวลาที่เราคุยกันถูกคอมันก็จะ เอ่อ รู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สักพักนึงเขาก็จะเงียบไป อืม ยังไงซะ พลังงานนี้ก็ไม่ได้สมหวังนะคะ คือพยายามไปต่อแค่ไหน หรือไม่ก็ เอ่อ ทำดีแค่ไหน ก็ได้เป็นแค่คนดี แต่ยังไม่ใช่คน คนที่ใช่ ยังไม่ เอ่อ ยังไม่ได้เป็นคนที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เท่านั้นเองนะ มากลับมาสู่ท่านที่ห่างๆกันไปแล้ว เลิกเลิกกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ยังคุยกันอยู่ ยังคลุมเครือคลุมเครืออยู่เนี่ย เมื่อไหร่จะจบจะสิ้นทีนะคะ ปล่อยวางจริงๆ ปล่อยวางให้ได้ชาวธนู ปล่อยความรู้สึกนี้ไปให้ได้นะคะ เราต่างหากที่ไม่ยอมปล่อยเขา เราต่างหากที่ไม่ยอมไปเอง เขาน่ะ เอ่อ ยังไงก็ได้นะคะ ถ้าเราคุยกับเขา เขาก็คุยไง แต่เขาก็จะไม่เลิกคุยกับคนอื่นไง แต่เขาก็ยังมีคนนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เฮ้ย <laughs> ไอ้หมอนี่ ขอให้คำแนะนำนะคะ สู้ๆหน่อยนะชาวธนูนะคะ เข้มแข็งหน่อย อนาคตข้างหน้าจะมีคนดีๆเข้ามาหาชาวธนูไหมนะคะ เอาชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนนะ เอ่อ อยู่กับงาน อยู่กับสิ่งที่เรามีนะคะ ใครไม่รักเราก็ไม่เป็นไร ขอให้คุณรักตัวเองก็พอแล้ว ตอนนี้ไปโฟกัสที่ตัวเองได้เลยนะคะ ถ้าอะไรมันจะใช่ สิ่งนั้นที่เป็นของเรา ที่เป็นคนของเราก็จะกลับมา น่าจะมีอีกคนนึงที่เป็นคนเก่าของคุณไหมชาวธนู มีคนเก่า สิ่งเก่าๆเดิมๆเนี่ยจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเก่ามากกว่านี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่เคยคุยก่อนคนนี้ คนที่เคยคุยก่อนที่เราจะเลิกกัน แล้วก็ อืม แล้วก็กลับมาคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แล้วจะดีไหมนะคะ อืม อืม เหมือนจะยังไงล่ะ เราเคยทะเลาะกันนะคะ เราเคยมีเรื่องบาดหมางกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยกลับมาก็เราก็คุยนะ แต่เรายังไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรมากอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาจะดีกับชาวธนูหรือเปล่า ดีค่ะ แต่เรานี่เริ่มลังเลกับเขาแล้ว เริ่มหมดใจกับเขาแล้วไงนะคะ มัน มันไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรานิ่งได้แล้วกับคนนั้นน่ะ กลับมาเราก็เหมือนกับว่าคุยแก้เหงาไปงั้นๆเองนะคะ ยังไม่ใช่ที่จะจริงจังอะไรเลย หรือยังไม่ถูกใจเลยอะค่ะ ไม่อยากได้ ไม่อยาก ไม่อยากได้ของเก่าอะไรอย่างเงี้ย คนนี้นะคะ เออ สรุปนะคะ สรุปของชาวธนูก็คือว่า เอ่อ ตัวเราเองยังต้องตัดใจให้ได้ ถ้าเรายังไปวนเวียนกับเขา เขาก็ยังอยู่กับเราแบบนี้แหละ แต่ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เพราะเขามีคนใหม่ไปแล้วนะคะ มันต้องทำใจนะ ต้องปล่อยวางแล้วจริงๆนะคะ จบแล้วจบ ยอมรับความจริง แล้วก็จะมีคนเก่าๆที่เข้ามาให้เราได้พูดคุยบ้าง ได้แก้เหงาแก้เบื่อบ้าง เอ่อ เรานั่นแหละอาจจะยังไม่เลือกเขา ไม่เอาเขาก็ได้ กับคนเขา คนเก่าที่ก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้าคนนี้นะคะ อ่า เก่าๆอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ อ้าว มาดูซิว่าจะมีพลังงานใหม่ๆที่ดีๆเข้ามาหาชาวธนูบ้างไหมอืม กุมภาพันธ์นี้เศร้าเนาะ เศร้ากันต่อไปชาวธนู พยายามแล้วอ่ะ แม่หมอพยายามเปิดหาไพ่ที่ดีให้แล้ว เผื่อไพ่จะมีอะไรที่แบบดีๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็เท่านี้นะคะ ไปโฟกัสที่หน้าที่การงานนะคะ อ่า เรื่องความรับผิดชอบเราก็เยอะอยู่นะคะ ในเรื่องของงาน เรื่องของการเงิน เรื่อง อ่า ความรับผิดชอบของเรา การเป็นหัวหน้าครอบครัวไหมนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ความรับผิดชอบในเรื่องของการเงินเรามันมีเยอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอะไรที่ควรตัดออกไปจากชีวิตเราได้ก็ตัดออกไปซะ จะได้ไม่รกสมองเรามากนะคะ เอางานเอาเงินก่อนเนาะ เรื่องนี้มันแก้ไขไม่ได้นะคะ เราและคนเก่าเนี่ย โทษที เราและคนเก่าเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้จริงๆกับคนนี้อะ ไปต่อไม่ได้แล้วมันตันแล้วจริงๆนะคะ ตันแล้วนะ ตัดใจนะคะ ตัดใจอยู่กับสิ่งที่เรามี อยู่กับงาน อยู่กับ เอ่อ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่กับอนาคต อย่าอยู่กับอดีตนะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นกับคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าหมดใจกับเราแล้วนะคะ หมดใจไหม ไม่เชิงว่าหมดใจนะ แต่เราไม่ใช่ตัวจริงแค่นั้นเองนะคะ อ่ะ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้อง เอ่อ เนาะ เข้าใจนะคะ เข้าใจกันด้วย <laughs> นะ บางท่านก็อาจจะมีคอมเมนต์เข้ามาที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ ไม่ตรงเลย หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็มีนะคะ ก็มีเข้ามาอย่างนั้นนะคะ ก็แม่หมอพยายามที่จะบอกแล้วว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของเรานะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะกลับมาเราก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้นะคะ เราเลือกได้ทั้งนั้นแหละนะคะ อ่ะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ